โอ้ จานมิมมาแล้วครับ จานสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ ไป
ไป
ไหนมาครับ ทำไมวันนี้รถวิ่งแค่สองคันเองล่ะ เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
วิ่งไกลหนีหมดแล้ว
โอ้ เขาวิ่งไกลหนีหมดแล้ว วันนี้วิ่งแค่สองคันเอง
ใครอยากวิ่งกับเราหรอก
ทำไมอ่ะ
วิ่งไกลเที่ยวถูก
วิ่งไกลเที่ยวถูกเราไปตัดราคาเขาหรือเปล่าเที่ยวเลยถูก
โอ้ยก็สายตัดเนาะ ใช่เหรอเนาะ
<laughs> พร้อมตัดราคาทุกเจ้าเหรอโอ้
สายตัดเนาะ รู้จักติ
ใครจะมาวิ่งด้วยล่ะทีนี้ วันนี้วิ่งแค่สองคันเองครับ
บ่รู้จักสายตัดติ
<laughs> ตัดตัดหมดไม่สนทีมงานใคร <laughs> จะสะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
เขาติดงานในนั้นติดงานใน คนมัน
ติดงานขนมัน
สอยอติดคนมัน
สอยอดนะ อ๋อขนมัน
มันไปติดคิวไง
อ๋อ
คิวอยู่โรงแป้งอ่ะ
ติดเอาคิวมันหลาย
อืมอันนี้เปิดไปเด้อ เปิดให้มันทอดดินเหนียวเลยอ่ะ
เอาเปิดซ้ำนี่ได้มั้ยเนาะ
ฮะ
เปิดเปิดให้มันซ้ำนี่ได้มั้ยเนาะ บอกอันนี้ก็เอานาดินก็เอาไปก่อน
เออเปิดเอานาดินออกทอดดินเหนียวอ่ะ
อืม อืมแล้วก็ลงเอาดินเหนียวอีก
เออ
อันนี้นาดินเหลือจะเขียวเนี่ย
ยี่สิบสามสิบมั้ง
เอายี่สิบสามสิบพออยู่มั้ง อืม มันเป็นแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวมาดูฝีมือมิมล้อเหล็กนะ พุ่นไหมผมมักมุมพุ่นไหมโอ้เหลี่ยมมาบมาบอ่ะอีพอเอ้ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับหลังจากที่เป็นบ่อควยมาโดน โอ้ บรรยากาศนี่ รู้สึกว่าจะ
อึมครึมอึมครึม
ครึ้มครึ้ม ครึ้มครึ้มนิดหน่อย เอาวันนี้ก็วิ่งสองคันไปก่อน เขาติดงานกันครับ
เปิดไป อย่าอย่าเปิดมาหอดนี่นะอย่าไปมีมงยืนตักดิ
ครับเปิดซ้ำนี่แหละ
ฮะ
บ่บ่เปิดฮอนนี่ดอก
เออเดี๋ยวไม่มีที่ยืน
ครับ
มันเล่นได้นี่เก็บจงไว้รถยืนไปนี่
อืม
เปิดไปไปไปพุ่นหาทางหาพุงกีไปพุ่น
ครับ นี่ครับต้องให้มิมล้อเหล็กมากำกับตลอดเดี๋ยวบอพังบรู้เรื่องนี่
ไม่มันไม่พังหรอกมันไม่มีที่จะยืนตัก แต่ว่าเอาหอดแดวแดนนี่ปุ๊บเวลาเราจะยืนตักตรงนี้มันยืนไม่ได้
เออครับ นี่แหละครับ มาหาอาจารย์สำนี่แหละครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มาฟังคำสั่งซื่อๆว่าต้องเฮ็ดแบบใดเพราะผมก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใด ไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ